หันมาเซอร์เวย์ได้ แซ่บเท่าได
<laughs> มีผู้มาเลี้ยง มีผู้มาเลี้ยงเบียร์เพิ่นเจ็บปู
เจ้าเมียค่อยกินเบนี่ค่อยจะกินเบนี่ปะนะ มันราคาเข้าไปเลี้ยงค่อยจะกินเบนี่
หายดีแล้วก็พาไปบ้านพระอาจารย์นะ
มันไม่หาย
ไปออกรถเด้อ ไปออกรถแล้วไปหาเลาะบัดนี้
เจ้า เจ้าแล้วไปออก
นั่งนิ่มนะไปออกรถ ออกขั้นใหม่
เออเถียงอะไรไปออกค่อยสิครับเออ
โอ้ย เอาเงินบัตรใสออก
แซ่บ โอเคให้มันหมดไป
แซ่บแห้งว่าจ้าแล้วก็มัน
ก็เทหมดก่อน หมดเลยเอาเทมากิน
อยากคุยกับแม่จ๋าอยู่บ่มีไลน์มีหยังอยากโทรคุยถามข่าว บ่มีไลน์เนาะแม่จ๋า บ่ได้ถามข่าวกันโดน
นะ
เอา ปืนมาพอดี
มันก็แม่นร้อยหนึ่งไปเปลี่ยนผ้าเบรก
<laughs> งงงงนางงง ปืนกินเบียร์น้ำนาวานางกินเบียร์ แล้วปูเลี้ยงเบียร์ เป็นพระเบรลอยหนึ่ง
เปลี่ยนผ้าเบรกร้อยหนึ่งอ๋อ
ไปเจียวหญ้าให้งัวแล้วบ่ลูก ไปเจียวหญ้าให้งัวเด้อ <laughs>
ไหลก็ไปเกี่ยวหญ้าพึ่งหัวผม
ไปเปลี่ยนผ้าเบรกอิหยังบ่มีผ้าเบรกเพิ่นเบิดบ่ แต่พ่อบ่ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเลยเนาะ ไปสอนมาแล้วไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเด้อ ขยันคักพุ่นน่ะ ผู้ลางคน เสื้อสีเหลืองๆพุ่นขยันคัก อ่ะจานมาฮอดมื้อใด
ฮอดจอดรถของหันนี่
เอ้าบ่เจ้าจะจอดลงหั่น
เจ้าจะไปเห็นเพื่อเจ้านั่น
จอดเดี๋ยวโทรศัพท์
อ่ะผู้หนึ่งลงไปผู้หนึ่งก็ขึ้นมา ให้ป่าลงไปหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ เออมาแต่ชลบุรีเด้อหั่นน่ะ ไปทำงานชลบุรีนี่ บ้านหลังนี้ ลูกชายเพิ่นสองคนทำงานอยู่ชลบุรี
อันนี้มันต้องสแกน ร้อยหกสิบแปด ร้อยหกสิบ
ตกเทื่อละสองเครื่อง
เออเราใส่อันเครื่องนี้ขนาดนี้ ไล่ดิ ลองลอง
เน็ตไอดอล
มันเป็นอะไรเด้มันเป็นยูทูบเบอร์เด้
ยูทูบเบอร์
มันเป็นยูทูบเบอร์เด้
ครีเอเตอร์
แมน
บ่แม่นครีเอเตอร์
แล้วเป็นอะนะ เป็นเพื่อจ้ะ
เป็นคนบ้าบ้าบ่บ่ <laughs> เป็นเป็นบ้าบ้าบ่บ่จังซี้ล่ะ
บอกที่สุด
<coughs> น้องนิ่มได้กินอัน ของแซ่บแล้วหัวเสือหัวเติน